พม่าแตกทัพ อยู่มา อำมาตย์ทินมณีกระรอดซึ่งกินเมืองพะสิม ได้ยกทัพตามขึ้นมา พระเจ้าราชาธิราชเห็นอำมาตย์ทินมณีกระรอดมาเฝ้า ก็ดีพระทัยนัก ตรัสซักถามสนทนาราชการต่างๆ อำมาตย์ทินมณีกระรอดออกจากที่เฝ้าแล้วก็เที่ยวพิจารณาดูค่ายมอญทุกกองทัพ เห็นค่ายหลวงที่พระเจ้าราชาธิราชให้ตั้งรับพม่านั้นใกล้ตลิ่งนัก จึงกราบทูลว่า ซึ่งสมิงพ่อเพชรดำริการสงครามให้ตั้งค่ายดังนี้ก็ดีอยู่พอประมาณ ถ้าขยับขยายค่ายเสียใหม่ ตั้งให้ไกลตลิ่งขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง หรือ 30 วา จึงต้องตำรายิ่งนัก เพราะทหารจะได้ฝึกหัดช้างม้า เต้นรำทำเพลงอาวุธเล่นตามสบายให้เอิกเกริก รื่นเริงหน้าทัพ ฝ่ายพม่าเห็นจะได้เป็นที่เกรงกลัว เพราะทหารของพระองค์กำลังรื่นเริงในชัยชนะพร้อมกันอยู่ พระเจ้าราชาธิราชเห็นชอบด้วย สั่งนายทัพนายกองขยับขยาย ถอยค่ายตั้งใหม่ ตามที่อำมาตย์ทินมณีกระรอดกราบทูล ปราบที่หน้าค่ายราบเรียบทุกค่าย พระเจ้าราชาธิราชทรงดำริว่า อำมาตย์ทินมณีกระรอดนี้ ปัญญาหลักแหลมนัก คราวนี้เราจะลองให้กะประมาณจำนวนกำลังพลในกองทัพดู จะประมาณผิดหรือถูก จึงตรัสสั่งให้อำมาตย์ทินมณีกระรอดไปเลียบค่าย ดูจำนวนกำลังพลทหารทั้งสิ้นว่ามีจำนวนเท่าใด อำมาตย์ทินมณีกระรอดออกไปเลียบค่ายตามรับสั่ง พิจารณาดูทั่วแล้วก็กลับมากราบทูลว่า ไพร่พลของพระองค์ยกมาครั้งนี้ ทั้งนายทัพนายกองทะแกล้วทหารทั้งหมด ข้าพเจ้าประมาณดู 10 แสนเศษ พระเจ้าราชาธิราชใคร่ชันสูตรให้รู้แน่ จึงสั่งให้เร่งเอาบัญชีพลทุกกองทัพมาตรวจดู ในบัญชีพลมีจำนวน 1002,000 คน พระเจ้าราชาธิราชจึงตรัสสรรเสริญว่า อำมาตย์ทินมณีกรอดนี้ เลิศมนุษย์ มีปัญญาหลักแหลมลึกซึ้ง เปรียบประดุจเทพยดาซึ่งมีจักษุทิพย์ ประมาณพลโยธามิได้ผิด เรามีความยินดียิ่งนัก การสงครามซึ่งขุ่นหมองขัดข้องอยู่ บัดนี้ใสสว่างประดุจได้ชัยชนะแล้ว จึงโปรดพระราชทานรางวัลให้อำมาตย์ทินมณีกรอดเป็นอันมาก ฝ่ายกองทัพพม่าที่ตั้งค่ายรายฝั่งแม่น้ำปันเกราะฟากตะวันออก เสบียงก็ขัดสนเบาบางลงด้วยรี้พลมากนัก ทหารอดข้าวปลาอาหารก็อิดโรยถอยกำลังลง แต่งกองออกลาดหาเสบียงในบริเวณใกล้ๆก็ไม่มี ด้วยฝ่ายมอญได้กวาดเอาไปหมดแล้ว จำจะต้องไปเอาเสบียงถึงตำบลกองยีในแดนพม่า ก็ไม่ทันกองทัพกิน กองสอดแนมรามันรู้เหตุการณ์ ก็มากราบทูลพระเจ้าราชาธิราช พระเจ้าราชาธิราชทรงดำริว่า กองทัพพระเจ้าฝรั่งมังค้องขาดเสบียงอาหาร เพราะไพร่พลมากนักจนไม่มีข้าวให้พอกิน คิดถึงแต่ทางได้ไม่คิดทางเสีย กระทำการเกินตัว อุปมาดังเรือใหญ่กว่าทะเล จระเข้ใหญ่กว่าหนอง จะกลับกายว่ายเวียนก็ขัดขวาง เมื่อไพร่พลอิดโรย ระส่ำระสายดังนี้แล้ว เห็นจะย่อท้อใจอยู่ เราต้องตัดกำลังไปเรื่อยๆ แล้วจึงจะโจมตีให้ยับเยิน จึงให้สมิงอังวะมังสีจัดกองโจร คัดทหารเข้มแข็งมีฝีมือ 3,000 นาย ไปคอยสกัดตีพม่าซึ่งไปหาเสบียงอาหาร ตรัสสั่งว่าถ้าเห็นกองทัพพม่าไม่ได้เสบียงอาหารมาไม่ต้องเข้าตี ถ้าพม่าได้เสบียงอาหารมาจงหาจังหวะเข้าโจมตี ยึดเอาเสบียงอาหารมาให้จงได้ สมิงอังวะมังสีรับพระบัญชาแล้วก็จัดทัพไปคอยตีพม่า กองทัพพม่าซึ่งไปหาเสบียงอาหารได้แล้วก็บรรทุกหาบคอนกันมา สมิงอังวะมังสีรอจนได้โอกาสก็ยกกองเข้าโจมตี พม่าสู้รบไม่เต็มกำลังก็แตกไป พม่าตายประมาณ500จับเป็นได้400ช้างพังพลาย8ช้าง ม้า13ม้า กับเสบียงอาหารนำมาถวายพระเจ้าราชาธิราช พระเจ้าราชาธิราชก็พระราชทานบำเหน็จรางวัลแก่สมิงอังวะมังสีและทะแกล้วทหารเป็นอันมาก ฝ่ายพระเจ้าฝรั่งมังค้องเห็นไพร่พลอดอาหารอิดโรยลง ทรงดำริว่าถ้าขืนอยู่อย่างนี้จะเสียทีมอญ จึงเรียกมังอปายสุกรีและมังมหานรธามาปรึกษาว่ากองทัพเราขัดสนแล้วจะคิดผ่อนปรนประการใด มังอปายสุกรีและมังมหานรธากราบทูลว่ารีพลเรามากถึง20 แสนเสบียงอาหารไม่พอจะแจกจ่าย กองลำเลียงก็ส่งไม่ทันด้วยเป็นทางไกล แต่งกองทหารไปเที่ยวลาดหาเสบียงก็ถูกมอญสกัดตีเสียทีมาเป็นหลายครั้งถ้าจะตั้งอยู่นานไปก็จะยิ่งขัดสนหนักด้วยกองทัพต้องมีเสบียงอาหารเป็นที่ตั้งอันหนึ่งนี่ก็จวนวสันตฤดูถ้าฝนตกหนักลงมาไพร่พลจะลำบากจะถอยก็ยากจะสู้ก็ไม่ได้ข้าพเจ้าเห็นควรให้ถอยทัพในตอนนี้อย่าให้ไพร่พลอิดโรยนักจึงจะควรพระเจ้าฝรั่งมังค้องทรงเห็นด้วยจึงจัดให้มังมหานรธาคุมพล30,000อยู่รั้งระวังหลังถ้ามอญรู้ก็จะติดตามตีให้ต้านทานไว้ให้ได้เรายกไป3 วันแล้วจึงค่อยยกตามไปแล้วพระเจ้าฝรั่งมังค้องก็ยกทัพหลวงถอยไปฝ่ายพระเจ้าราชาธิราชแจ้งว่าทัพพม่าได้ถอยไปก็ให้สมิงพ่อเพชรทัพหนึ่งและสมิงนครอินทร์ทัพหนึ่งสองกองทัพนี้ให้ไปคอยดักตีทัพหลวงพระเจ้าฝรั่งมังค้องแล้วพระองค์ก็นำทัพเข้าโอบล้อมค่ายของมังมหานรธามังมหานรธาเห็นทัพมอญโอบเข้ามาก็อยู่มิได้ทำการล่าถอยทัพทันที พระเจ้าราชาธิราชก็ยกไล่ติดตามตีกองทัพมังมหานรธา ไปจนปะทะกองทัพพระเจ้าฝรั่งมังค้อง ฝ่ายกองทัพสมิงพ่อเพชร กับกองทัพสมิงนครอินทร์ ซึ่งไปซุ่มคอยดักสกัดตี ก็พร้อมกันยกอ้อมตีกระนาบ กองทัพพระเจ้าฝรั่งมังค้อง กองทัพของพระเจ้าฝรั่งมังค้องถูกกองทัพพระเจ้าราชาธิราชไล่ตีมาทางข้างหลัง แล้วยังถูกกองทัพสมิงพ่อเพชร กับกองทัพสมิงนครอินทร์ อ้อมตีกระนาบก็แตกพ่ายไป มอญฆ่าพม่าตายลงเป็นอันมาก จับเป็นได้ 1,500 คน อีกช้างม้าเครื่องศัสตราวุธก็มาก พระเจ้าราชาธิราชทรงจัดทัพอีกสองทัพ อำมาตย์มาสมรทัพหนึ่ง สมิงอุบากองทัพหนึ่ง บรรจบกับสมิงพ่อเพชรและสมิงนครอินทร์ เป็นสี่ทัพคน 40,000 ให้ยกติดตามตีกองทัพพระเจ้าฝรั่งมังค้องต่อไป ส่วนพระองค์ก็ยกพยุหโยธาทัพเสด็จกลับกรุงหงสาวดี กองทัพมอญทั้งสี่กองทัพตามไปทันกองทัพมังมหานรธาที่แม่น้ำขปวง แดนเมืองตองอู นายทัพทั้งสี่ก็ยกทหารเข้าล้อมกองทัพมังมหานรธาไว้แน่นหนาทั้งสี่ด้าน มังมหานรธาขี่ม้าสะพายดาบสองไหล่ซ้ายขวา มือถือทวน คุมทหารออกหน้าจะตีหักออกทางด้านสมิงนครอินทร์ สมิงนครอินทร์ก็ขับม้าตรงเข้ามา มังมหานรธาถามว่า นายทัพมอญคนนี้หรือชื่อสมิงนครอินทร์ เขาลือว่าฝีมือเข้มแข็งนัก เมื่อปีก่อนก็ได้รบกับทัพเราที่ท้องทุ่งชายป่าแล้วแตกไป ซึ่งท่านล้อมเราไว้สี่ทัพ คิดว่าเราจะตีแหกหักออกไปไม่ได้หรือ ท่านอย่าเพิ่งประมาท ครั้งนี้เราเปรียบประดุจเสือผอม ผอมแต่กาย แต่เขี้ยวเล็บยังอ้วนอยู่ พอจะเคี้ยวขบตบสัตว์ให้ตายได้ ตัวท่านเหมือนหนึ่งกวาง ถึงพวกมากก็สู้เสือไม่ได้ ถ้าท่านยังรักชีวิต ก็จงเปิดทางให้เราไปโดยดี สมิงนครอินทร์ได้ฟังก็โกรธ ตวาดด้วยเสียงอันดังว่า ท่านรู้จักชื่อเราว่าเป็นคนดีมีฝีมือ เหตุไฉนไม่ลงจากม้า ปูผ้าลงกราบขอชีวิตเล่า ยังจะพูดเปรียบเทียบอวดอ้างให้เหลือตัว เหมือนหนึ่งเขียนเสือให้วัวกลัว หาต้องการไม่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช้ให้เรามาคอยเอาศีรษะท่าน ท่านจงลงม้าก้มคอมารับคมดาบเราโดยดี จะได้ไปเมืองผีมีความสุขเสียโดยเร็ว มังมหานรธาตอบว่า เราก็เป็นทหารพระเจ้ากรุงรัตนบุระอังวะ นับว่าชายผู้หนึ่ง ซึ่งจะยอมตายโดยง่ายนั้นหามิได้ ถ้าท่านต้องการศีรษะของเรา ก็จงเอาศีรษะของท่านเข้ามารับ แล้วทั้งคู่ก็ขับม้าเข้ารบกันเป็นสามารถ ส่วนนายทัพมอญทั้งสามก็ล้อมไว้สามด้านเป็นมั่นคง ดูมังมหานรธากับสมิงนครอินทร์รบกัน แคล่วคล่องว่องไวนัก รบกันด้วยเพลงทวนหลายสิบเพลง ยังหาแพ้ชนะกันไม่ สมิงนครอินทร์ไม่ค่อยชำนาญเพลงทวนนัก ถนัดแต่เพลงดาบ พอรบกันสิ้นเพลงลง ก็ชักม้าถอยห่างออกมา แกล้งกล่าวว่า ท่านนี้ชำนาญแต่อาวุธยาว อาวุธสั้นเห็นจะไม่ชำนาญ อาวุธสั้นนี้คนขลาดแล้วรบไม่ได้ ท่านก็มีฝีมือเข้มแข็ง รบกันด้วยอาวุธสั้นเถิด มังมหานรธาได้ฟังก็ทิ้งทวนเสีย ชักดาบสองมือออกมา สู้กันเป็นช้านาน แล้วมังมหานรธาก็เสียที ถูกสมิงนครอินทร์ฟันถูกที่สำคัญตกม้าตาย พลพม่าทั้งปวงเห็นนายตายก็แตกหนี ทหารมอญไล่ฆ่าฟันล้มตายเป็นอันมาก จับเป็นได้บ้าง หนีรอดไปได้หนึ่งส่วน ตายสองส่วน กองทัพมอญไล่ติดตามไปจนสุดแดน ฝ่ายสมิงนครอินทร์ให้ทหารตัดศีรษะมังมหานรธา เอาแช่น้ำผึ้งไว้มิให้เน่าเปื่อย แล้วพากันกลับหงสาวดี นายทัพทั้งสี่เข้าเฝ้าพระเจ้าราชาธิราช กราบทูลแจ้งกิจซึ่งไปตามตีพม่าทุกประการ สมิงนครอินทร์เอาศีรษะมังมหานรธา ซึ่งใส่ถังแช่น้ำผึ้งถวาย พระเจ้าราชาธิราชดีพระทัยนัก ขณะนั้นเป็นฤดูกำปั่นเข้ามาค้าขายณเมืองเสี่ยง10 ลำ ค่าธรรมเนียมจังกอบกำปั่นนั้น พระราชทานเป็นรางวัลให้สมิงนครอินทร์ ส่วยสาอากรของเมืองเสี่ยง พระราชทานแก่สมิงพ่อเพชร โปรดให้อำมาตย์มาสมรเป็นเจ้าเมืองมุวาน และสมิงอุบากองเป็นเจ้าเมืองกันพะออ